สาเหตุที่ตลาดหุ้นของเกาหลีใต้บวกขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงในวันนี้นะครับหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยก็คือ มาจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการกำกับดูแลตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ล่าสุดครับคณะกรรมการด้านบริการการเงินของเกาหลีใต้ ออกมาเปิดเผยนะครับว่าได้มีการใช้มาตรการห้ามทำการขาย short หุ้นหรือว่า short selling ในบริษัทต่างๆที่จดทะเบียนในดัชนีคอสปี 200 แล้วก็ดัชนีคอสแดก 150 นะครับของตลาดหุ้นเกาหลีใต้ โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ 6 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันเดือนมิถุนายนปี 2567 หรือปีหน้าเลยนะครับ โดย FSC ออกมาแถลงครับบอกว่าการออกคำสั่งห้ามขาย short เนี่ย ก็มีขึ้นนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงกฎระเบียบแล้วก็ระบบการซื้อขายในตลาดหุ้นเพื่อสร้างความเท่าเทียมระหว่างนักลงทุนรายย่อยกับนักลงทุนสถาบันโดยในช่วงที่ผ่านมานะครับบรรดา investment banker ต่างชาติเนี่ยหลายรายได้รุกเข้ามาในตลาดหุ้นของเกาหลีใต้ แล้วก็มีพฤติกรรมซื้อขายที่ไม่เป็นธรรมซึ่งทาง FSC เนี่ยก็บอกว่าไม่สามารถปล่อยให้เกิดการซื้อขายที่ไม่เป็นธรรมเช่นนี้ต่อไปได้นะครับ ในช่วงที่ตลาดที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นเกาหลีใต้มีการปรับตัวย่อลงมาหลังจากเผชิญกับความผันผวนอย่างหนักแล้วก็พบว่ามีบริษัทต่างชาติเข้ามาทำ naked short selling นะฮะหรือว่าการ short โดยที่ไม่มี position โดยที่ไม่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตแต่เป็นการมุ่งเน้น short อย่างเดียวเพื่อให้เกิดกำไรนะครับถ้าหากว่าตลาดมีการปรับตัวลงมาซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของตลาดหุ้นเกาหลีใต้ นอกจากนี้นะครับ FSC เนี่ยก็จะกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงมากขึ้นสำหรับผู้ที่ขาย short อย่างผิดกฎหมายโดยทีมงานเฉพาะกิจของทาง FSC นะครับก็จะมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวดครับ โดยการ short selling นะครับที่เป็นแบบ naked short เนี่ยหมายถึงว่าการขายหุ้น short โดยที่ไม่มีการกู้ยืมมาก่อนหรือว่าในความหมายนึงก็คือการขายหุ้น short ออกไปโดยที่นักลงทุนรายนั้นไม่ได้มีหุ้นถืออยู่จริงซึ่งถือว่าเป็นความผิดนะครับตามข้อห้ามตามกฎหมายของตลาดหุ้นเกาหลีใต้ ขณะที่ประธานของกลต.เกาหลีใต้ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าขณะนี้มีธนาคารต่างชาติประมาณ10แห่งที่อาจจะเข้าข่ายการถูกตรวจสอบว่ามีการขาย short naked อย่างผิดกฎหมายในตลาดหุ้นเกาหลีใต้ โดยที่ผ่านมานะครับกลต.เกาหลีใต้เนี่ยได้มีการเปิดฉากตรวจสอบการขาย short หุ้นโดยบริษัทโบรกเกอร์รายใหญ่และก็สาขาของบริษัทต่างชาติซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะคงเข้มการกำกับดูแลการขาย short นะครับ โดยในเวลานั้นเนี่ยประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับได้มีคำสั่งให้มีการตรวจสอบการขาย short หุ้นอย่างครอบคลุมหลังจากที่นักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก ได้ออกมาร้องเรียนนะครับว่าการขาย short หุ้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นของเกาหลีใต้ปรับตัวลงมาอย่างหนักครับพี่แบงก์ก็ถือว่าเป็น นโยบายใหม่นะครับที่ ส่งผลต่อตลาดหุ้นพอประกาศปุ๊บหุ้นขึ้นทันทีเลยครับพี่แบงค์
อ่ะเงื่อนไขนะก็คือห้ามทำการ ห้ามทำการ short ในคอสปี 200 ก็คือหุ้นที่ใหญ่สุดใน 200 ตัว แล้วก็เขามีอีกดัชนีหนึ่งชื่อ KOSDAQ นะอีก 150 ตัว ไปจนถึงนู่นเลยมิถุนาปี 67 ก็คือถึงครึ่งปีแรกของปี 2024 แล้วก็มาตรการนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ข่าวลือหรือเปล่าไม่ อันนี้บูมเบิร์กเขา confirm นะว่าได้รับอนุมัติออกมาแล้วจากทั้งธนาคารกลางเกาหลีเอง แล้วก็กระทรวงการคลัง นั้นอันนี้ก็ชัดเจนว่า เนี่ยมันต้องอย่างนี้ พี่จีนต้องดูไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าตลาดหุ้นจีนอยากวิ่งได้ต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่ไปทำอะไรแบบลดดอกเบี้ยครั้งละ 0.1% อะไรอย่างนี้ นี่ เห็นไหมทำทีเดียวนะชะงักและอยู่เลย ประเด็นมันคือแบบว่าก่อนทำมาบอกก่อนได้ไหม มาบอกแบบโทรมาหาหรือพิมพ์อีเมลมาหรือไลน์มาเงียบๆก็ได้จะได้ซื้อทัน
ครับ
อย่างนี้มันซื้อไม่ทันนะ <laughs> อย่างนี้มันซื้อไม่ทัน มันดีดไปอย่างนี้ เดี๋ยวดูนะ แล้วพอมันดีดไปแรงๆ เดี๋ยวก็จะมีคนมาถามอีก แล้วเกาหลีใต้ยังตามได้ไหม โอ้โห พอมันเนี่ยมาดูที่กราฟที่หน้าจอผมสิ ตัวคอสปีเกาหลีเนี่ย แล้วมันดีดมาอย่างเงี้ย คือก็อยากให้ซื้อนะ ก่อนหน้านี้ก็บอกมาแล้วนะว่าไอตอนที่หุ้น index ของเกาหลีมันย่อลงมาเนี่ย RSI มันไม่ทำ new low ถึงแม้ว่า MACD ทำ new low ก็ตาม คือมันมี hidden bullish divergence มีซ่อนอยู่ แล้วก็บอกไปแล้วด้วยว่า คือถ้ามันข้ามเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันขึ้นมา อยากจะ call เหมือนกันนะ อยากจะให้ทุกคนกลับมาซื้อเกาหลี แต่มันข้ามแบบนี้แล้วบวกขึ้นมา 4% ไม่กล้าแนะนำลองดูกันนะกันว่า คุณมีมุมมองต่อตลาดเกาหลียังไงอะคือถ้ายังไงก็ชอบอยู่แล้ว อยากหาจังหวะซื้ออยู่แล้ว เราไม่มีของจะตามไว้ก่อนส่วนหนึ่งก็ได้ แต่ต้องวางเรื่อง money management นะต้องวางหน้าตักดีๆ อย่าทุ่มหมดพอร์ตไป แล้วก็คำนึงถึงการกระจายความเสี่ยงไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับไปดู valuation เกาหลีใต้หน่อยครับพี่แบงค์ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับผมมาที่ หน้าจอนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ EPS ของเกาหลีใต้นะ EPS growth ดีสุดเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นตลาดอื่นๆ สาเหตุเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจของเกาหลีใต้นั้นผูกพันกับการค้าโลก และสาเหตุที่ผูกพันกับการค้าโลก เพราะว่าสินค้าที่เกาหลีใต้ส่งออกเยอะที่สุดก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และตัวเซมิคอนดักเตอร์นั่นเอง พอมันเข้ารอบก่อนหน้านี้มันเข้ารอบที่เรียกว่าชิปหายอะชิปขาดแคลน มันก็เลยทำให้พวกงบของตัว เซมิคอนดักเตอร์นะอย่างซัมซุงเนี่ยมีปัญหา และซัมซุงมันก็ กินเป็น proportion เป็นสัดส่วนใหญ่ของข้างในคอสปี พอคราวนี้คือเศรษฐกิจโลกไม่ recession รอบ cycle ของตัว semiconductor เนี่ยน่าจะกลับมาโดยเฉพาะในพวก ไม่ใช่แค่ semiconductor จาก AI อย่างเดียวนะ พวก DRAM หน่วยความจำสำหรับการ เก็บกักข้อตัวเก็บข้อมูลสำรองข้อมูลเนี่ยก็ดูเหมือนรอบ cycle ก็จะกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน มันจึงทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยมี outlook ต่อตัวหุ้นบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในคอสปีปีหน้าเนี่ยดีมากๆ EPS คาดว่าจะโตอยู่ที่ประมาณ 13% คนที่แบบว่ามี outlook ว่าปีหน้าจะ earning growth เนี่ยดีสุดๆนะอีก2เจ้าก็มี Russell 2000 คือหุ้น small cap ในอเมริกาอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือตลาดหุ้นเวียดนามนั่นเองนะฮะเซ็ตเราอยู่ที่ประมาณไหนเซ็ตเราอยู่แบบว่าค่อนไปทางท้ายตารางนะไม่ได้แย่มากแต่อยู่ที่ประมาณ EPS growth เนี่ยปี 2023 ปี 2024 เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 15% คนที่อาจจะ earning growth ดูอาจจะมีปัญหาหน่อยนะในขณะที่ตลาดหุ้นเขาอาจจะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งดีที่สุดเลย นั่นก็คือ Topix ของญี่ปุ่นEPS growth เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 14.5% เท่านั้นแต่ก็นั่นแหละก็คือเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยคือเหมือนกับทำเงินเฟ้อได้มีอ่อนๆแล้ว แล้วก็คือเป็นบริษัทเป็นพวกนี้เป็นพวก cash cow company แถมจ่าย dividend ได้ดีจึงเป็นความสนใจที่ทำให้ Berkshire แล้วก็ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เข้าไปลงทุนในตลาดพวกนี้ส่วนคอสปีเกาหลีหรือเวียดนามเนี่ยผมไม่คิดว่าปู่จะมาลงทุนนะเพราะว่าความผันผวนยังค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะเป็นหุ้นที่เป็นสัดส่วนเรื่องเทคโนโลยีอย่างในเกาหลีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไปดูเป็น EPS growth นะครับ เกาหลีเนี่ยอยู่ที่EPS growth สูงในขณะที่ EPS revision หรือว่ามีการปรับประมาณการหรือเปล่าในช่วงประมาณ3เดือนที่ผ่านมาไม่ถูกปรับประมาณการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จึงเป็นตลาดที่ EPS growth สูงสุด ช่วงที่ผ่านมาทยอยประกาศงบออกมาไม่ได้ถูกหั่นด้วย มีใครอีกบ้างที่ไม่ถูกหั่นและถูกอัปเกรดขึ้นมาก็มีอย่าง NASDAQ 100ใช่ไหมแต่อย่าง NASDAQ 100เนี่ย EPS growth เนี่ยก็ยังน้อยกว่าเกาหลีประมาณครึ่งหนึ่งทีเดียวนะฮะนั่นก็เกาหลีก็เป็น ตลาดหนึ่งที่เหมาะกับการลงทุนสำหรับปี 2024 เลยนะผมคิดว่าน่าสนใจแต่ถ้าเอาถามในระยะสั้นเนี่ยพอวันนี้มันบวกไปแล้ว 4% เนี่ยไม่กล้าคอเหมือนกันบอกว่าให้ซื้อปุ๊บพรุ่งนี้มันอาจจะลบ 2% ใส่หน้าก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ ในแง่ของ PE หรือ valuation นะครับเกาหลีก็ได้ความน่าสนใจเรื่องนี้ก็คือว่า ตัว PE ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 9.5 คือต่ำกว่า 10 นะคนที่ถูกกว่าเกาหลีก็มีห่างเสงเนี่ย8เท่าแล้วก็มีเวียดนาม 7.4 คนที่ EPS growth ดีๆอย่าง NASDAQ 100เนี่ยแต่ NASDAQ 100 EPS growth ดีก็จริงระดับประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ก็แลกกันด้วย PE ระดับ 22 เท่าเพราะนั้นคนที่มองในเรื่องของ valuation ด้วยก็เกาหลีก็เข้าข้อนี้วันนั้นเกาหลีมันได้ 2 มุมนะ EPS growth ก็ดี 2 valuation ก็ PE ก็ถูก 3 ก็เป็นเรื่องสัญญาณทางเทคนิคที่ได้ buy signal จาก MACD แล้วกระโดดข้ามเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันขึ้นมาแล้ว คือมันเหมือนมันเป็นของที่ต้องมีอ่ะเพียงแต่ว่าวันนี้มันดีดแรงไปจริงๆนะครับ